อันนี้อะไรนี่อันนี้ทีมอะไรนี่ หมูแดงไปแล้วหมูแดงไปแล้วหมูแดงไปแล้ว
ก็อยากจุกก็อยากนอนเตียง
แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เรามาพร้อมล้างแค้น
ก็จัดไป
เรา
4 3 2 1 go!
สวัสดีครับท่านผู้ดูทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดมหาสารคามนามบ่ตองครับผมตอนนี้เราจะมาทำอะไรนะ เขามีงานอะไรวะงานงิ้วปะที่แบบมีงานแข่งอะในรอบหลายปีเลยอะไม่ได้แข่งก็อยากจะมาวัดหน่อยอยากมาวัดหน้าแบบว่าอยากแบบมีเลือดถลอกออกตามลายฟันใช่ไหม ทุกคนแต่วันนี้เราไม่มาคนเดียวแน่นอนหลายปีแล้วเราจะมาหาเดอะแบกกัน เดอะแบกเรารออยู่ดีๆแต่อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมเดี๋ยวตามไปดูกันโอเคทุกคนเตรียมตัวครับ ไปดูครับ มาไปครับโอ้ตอนนี้เฮ้ย
สวัสดีครับผมมึงเอาพี่มาทำอะไรเนี่ย
เอา พี่
อะ
นี่เปิดไปแล้วยิ่งใหญ่อลังการบอกว่าพี่มาให้พี่เป็นเดอะแบกวันนี้
อีกแล้วอ่ะโอ้โหตายตายตาย
อีกแล้ว แล้วมาไกลด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพงจัดให้รู้แซ่ครับวันนี้มาช่วยน้องเจมส์ครับกลับคืนสู่สังเวียนครับ
นี่ครับเ
จัดไปวันนี้เรามาแข่งงานอะไร
รามาแข่งงานงิ้วงานอะไรนะขนมจีบซาลาเปา
อ๋อ
เราจะมาเอาเลือดออกตามลายฟัน
จัดไป
เราจะมาเอาที่หนึ่งไหม
ได้โอ้โหมาขนาดนี้แล้วมึง
เฮ้ยเราต้องได้ดิเราต้องได้ดิเราต้องไปดิ
ลากพี่มา จัดไป ลากกูมาขนาดนี้แล้วแม่งไม่ได้ที่หนึ่งก็ให้มันรู้ไปสิวะ
ใช่เดี๋ยวไปดูในงานกันว่ามีอะไรน่าติดตามบ้างโอ
ไป
เคครับ
let's go เดี๋ยวเจมส์กูเวียนหัวเดี๋ยวงานอยู่ไหนวะงานอยู่ไหน
เอาเหรอ นั่นน่ะสิพี่
เนี่ยแล้วมึง
มาถึงอะไรเนี่ยมีเห็นแต่เด็กนักเรียนอะไรเนี่ย
เราพามาที่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่อยู่ศาลาเฉลิมราชที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาบอกว่าหอนาฬิกาใช่ไหม
หอนาฬิกา
นู่น
อ๋อเหรอ
เรามาผิด
อ๋อเราต้องเดินไป
เดินไป
โถมาผิดนี่เองตายแล้วแล้วเวลาก็ยัง5 โมงอยู่เลยไปงั้นไปดูในงานกันมีอะไรกินบ้างเดี๋ยวเราไปดูแต่เราไม่กิน
เราไม่กินเพราะเราจะแข่งกิน
ใช่เราไปดูเฉยโอเคไปทุกคนตามไปครับ let's go ครับตอนนี้ก็มาครบแล้วนะนักกินนะมาเซอร์ไพรส์พี่ก้อยกับพี่บอส เอาไม่เป็นไรพี่ พี่ก้อยครับ ไม่ได้รับโทรศัพท์ฮะพอดีพี่พงบอก <laughs> พี่พงบอกว่าให้เซอร์ไพรส์ครับ
พอมันบอกว่าทักครับใช่ไหม ก็รู้เลยว่ามันต้องมาแน่ๆเลยแต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจอะไรอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรามาพร้อมล้างแค้นค่ะ
เราจะมาดู
เราออกมาดูใช่
งานด้วยว่าปีที่แล้วเรา
เป็นยังไงมันมีจุดบกพร่องอะไร
นู่นนี่นั่น ใช่
แล้วก็อยากจะรู้ว่าวันนี้นะคะจะเป็นรูปแบบไหนนะโอ้เนี่ยก็เตรียมชุดดราม่ามาด้วยนะ
เราจะเอาตาช่างไปช่างทุกอันไหม
เอามาจ้า
อุ้ยเอามาด้วย
เอามาจ้า
พี่ก้อยเอากล้องมาด้วยเอาตาช่างมาด้วย
เอามาจ้า
จัดไป
ปีที่แล้วพี่รู้สึกไงพี่
รู้สึกกูเฟลมากเลย
fail ครับ fail ใช่ไหมปีนี้เรามารวมกันแล้วนักกิน
เจ๊เขาโทรหาผมเมื่อปีที่แล้วบอกว่าปีนี้มึงต้องมานะกูก็มาเลย
เรามาเซอร์ไพรส์งานด้วยแล้วก็มาเซอร์ไพรส์พี่ก้อยกับพี่บอสด้วย
ตอนนี้ไม่เน้นเซอร์ละเน้นจัด
อย่าปากอย่าสั่นปากอย่าสั่น
เน้นจัดหนัก
ปากอย่าสั่น
ใจเย็นๆใจเย็น
เน้นจัดหนัก
ทุกคนรอไป ดูติดตามไอ้เหี้ยแม่งเดือดแน่นอนไอ้สัตว์มาเต็มที่เต็มกราฟรอติดตามนะครับรอติดตามเดือดแน่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กด
ดู
subscribe ไปเลยนะฮะ
คุณดูเดือดไม่เดือดดูมาพร้อมอย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวดู โอเค
อันนี้ชั่งได้ตั้ง5 กิโลเลยนะ คอยดูว่าถึงหรือเปล่า นั่นแหละปะ
แต่ละจานด้วยของพวกเราด้วย
เอาแต่ละจานแต่ละถาดใช่
โอเค
ตามนี้จ้ะ
โอเคงั้นไปรอดูในงานนะครับโอเค
ไปลุย
ลุย
ลุยไป
ลุยไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาแข่งแล้วนะฮะก็ผมก็ตื่นเต้นมากก็อยากแบบก็อยากจุกก็อยากนอนเตียงก็อยากแบบว่า ล้มแบบหัวฟาดพื้น ตอนนี้ผมก็ คู่กับพี่พงษ์นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่า บรรยากาศการแข่ง การกลับมาในครั้งนี้มันจะดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับแล้วก็จะมีอะไรหลายๆอย่างจะได้รางวัลไหม
ครับจะขออนุญาต
จะได้อะไรยังไงไหมเดี๋ยวรอติดตามชมครับสักครู่เดียวครับ
ท่านนะครับ ทีม 9 คาราคาซัง ทีม 10 โรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์ส่งกติกาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อความชัดเจน
ย่อยหมด
ย่อยหมดแล้ว
ย่อยหมดย่อยหมดแล้วมา
กติกานะคะของเรา
พร้อมไหมครับผู้เข้าแข่งขัน กองเชียร์อยู่ไหนกองเชียร์ กองเชียร์ตรงกลางอยู่ไหน ฝั่งซ้ายอยู่ไหน ฝั่งขวา ถ้าพร้อมนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 go เอาละครับตอนนี้ครับตอนนี้เอาเข้าปากไปแล้วครับหลายๆทีมครับกำลังตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยยายไหวจังไหนยายยาย ครับเชิญท่าน นะแม่เจี๊ยบอัดฉีดครับถ้าชนะให้คนละ 1,000 ด้วยเอา09ถ้าโอ้โห หิวแล้วครับกำลังเต็มที่เลยหิวแล้วครับกำลังเต็มที่เลยมาดูกันครับโอ้โหหลานทองเฮียนข้างทางหลอนกินแบบน่ากลัวมาก นะฮะเอาอปมรไม่กลัวเลยนะครับตอนนี้กินแบบไม่กลัวภรรยาที่บ้านเลย ตอนนี้ทีมไหนกำลังใกล้หมดแล้ว มาดูแชมป์เก่ากับรองแชมป์ครับทีมอื่นไม่ต้องดู มาดู
เร็วเร็วพี่เจมส์เร็ว
แชมป์เก่ากับรองแชมป์ครับ
เร็ว
อัพไลทีมอัพไลทีม
เร็วเร็วนิดเดียวเร็ว
อัพไลทีมอัพไลทีมโอ้โห เกิดมาจากของพ่อแม่ไม่กิน
ไปเลยไปเลย
ใจเย็นใจเย็น อันนี้อะไร หมูเด้งไปแล้วหมูเด้งไปแล้วหมูเด้งไปแล้ว อาปากด้วยอาปากด้วยหมูเด้ง ยิบถึงวะนะหมูเด้งยิบถึงวะยิบ ถูกยืนอยู่แต่มารอครับหมูเด้งเสร็จไปเรียบร้อยครับโอ้โห มาดูกันอีกหนึ่งทีม พอยังครับ
TikTok
พอแล้วเหรอครับนะเอาทีมงานเอาไปก้อนมาเลยที
เขาว่าร้านนี้เด็ดเลยครับ
แชมป์เก่าไหมนี่
เป็นนักกิน
และตอนนี้ครับผลการแข่งขันครับ
สารคามนามตองเลย ซับไทยหน่อยซับไทยหน่อยซับไทย
หมายถึงว่าเป็นนักกินตะเวน ไป
ผมไปดูในรายการ19อันเก่าได้ ของผมจะเป็นสถิติโลกนะครับกินแอปเปิลเร็วที่สุดในโลก แต่2 กิโลใน8 นาที ครับ
ฝากชื่อทีมอะไรนะ
หมูเด้งครับ
หมูเด้งครับ
กำลังดังเลย
จากจังหวัด
สมุทรสาครครับจากโคราช รวมทีมเฉพาะกิจ
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
อยู่กับเจมมีสุขยิ้มกันทุกที ขนมไทยหอมหวานมีคนต้องตามไข่เค็มปั้นเทียนทอง ขนมตาล
ครับก็จบไปแล้วครับกับการแข่งขันกินเป็นไงพี่
เรียบร้อย ขาดลอย
ก็เดือดมากอะนะ
ทีหลังขอเก่งกว่านี้
ก็แบบว่า
ตอนนี้เราเอามาเอาคืนให้เจเรียบร้อยแล้ว
หน่อยนะ
โอเค
จัดไป
จัดไปนะทุกคนวันนี้สารคามน้ำไม่ต้องแต่ว่าโคราชกับสมุทรสาครน้ำก็ไม่ต้องเหมือนกัน หมดเรียบร้อยฮะทุกคนนะ
โอเคครับ
ก็ฝากติดตามพี่พงษ์ด้วยนะครับช่องจัดให้รู้แซ่
ครับผม พงจัดให้รู้แซ่ใน TikTok และ YouTube นะครับ
ครับผมก็ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจพี่ก้อยกับพี่บอสด้วยนะฮะ
พี่
ไป
ก้อยกับพี่บอสได้ที่2ปีนี้
ใช่ได้2 ปีนี้
แต่เขาก็ชนะ
แต่เขาก็ชนะก็เดือดอยู่โอเค
เขาก็ยังกลับมาเดือดอยู่ก็กลับมาชนะทีมเก่าได้
ยังไงก็ไปดูในคลิปแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะเราไม่อธิบายมากเพราะว่ากลัวเป็นดราม่าบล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 าเราไม่เอา
ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ